สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการคนหนีหนี้นะฮะ รายการสำหรับคนที่เป็นหนี้และกำลังจะหนีมันได้แล้วครับผม ครับ คุณอยู่กับกอเซ่นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้คุยเรื่องหนี้ครับ เราจะมาคุยเรื่องชีวิตที่ดี
ดีค่ะดี
ชีวิตที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะมาคุยกับให้กับน้องสาวเราคนหนึ่งที่กำลังจะแต่งงาน เย้ ก็คือต้องบอกว่าที่อยากชวนคุยเรื่องแต่งงาน เพราะว่าคือพี่รู้สึกว่าในยุคนี้นะ แต่งงานอายุ 30แบบเป็นพนักงานประจำด้วย แล้วแบบไม่ได้เป็นพนักงานประจำแบบระดับที่แบบเจ้าพ่อเจ้าแม่ CEO อะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วกับเรียกว่าอนาคตสามีแล้วกัน หรือเรียกสามีได้เลยวะผัว
ว่าที่ว่าที่
ว่าที่ ว่าที่สามีที่แบบเป็นอาชีพอะไรนะเรียกว่า
ทำงานอิสระ
ทำงานอิสระ
ใช่
ทำงานอิสระเป็นไงอะ
ก็คือเหมือนบางทีเขาทำงานที่บ้านแล้วช่วงเวลาว่างเขาก็ขับ
เออ
Grab ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อก็คือที่บ้านก็คือเป็นแบบรับจ้าง
ใช่
อะไรสักอย่างใช่ไหม
อืม เป็นธุรกิจส่วนตัวแหละอืม
แล้วก็ แต่ว่าเป็นสุจริตใช่ป่ะ
ใช่สุจริตสุจริตใช่
แล้วก็เวลาว่างก็ไปขับแกร็บสับลาย
ใช่ใช่
เออเนี่ยมันเป็น combination ที่พี่ว่ายุคนี้มันโหดคือหมายถึงว่าแบบอาจจะฟังดูเวอร์นะแต่มันดูแบบเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเนื่องจากรายการเราเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะเราก็จะมาชวนคุยว่าเออน้องเก็บเงินยังไงให้ไปงานแต่ง
อืม
หมายถึงว่าให้มีเก็บเงินยังไงให้แต่งงานได้
อืม
แล้วเก็บแบบน้องเก็บหรือน้องกู้หรือว่าที่สามีกู้หรือยังไงแบบไหนอะไรเงี้ยแบบวิธีการในการที่จะแต่งงานได้ในอายุ30มันเป็นยังไง
อืม อืม
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคอ่ะคำถามแรกเลยแต่งงานอายุ30ใช้เงินเท่าไหร่
จริงๆวางแผนไว้อะไม่อยากเกิน300,000
เออ 300,000
แต่ตอนเนี้ยทะลุไป400,000กว่าแล้ว
400,000เลยเหรอ
ใช่
ไม่อันนี้จริงๆป่ะ400,000จริงๆป่ะ
400,000จริงๆ
400,000นี่ detail งานมีอะไรบ้าง
detail งานคือจะเป็นงานเช้าแค่เช้าเที่ยงด้วยนะเช้าเที่ยง
อ๋อไอ้มัน400,000คือวันเดียวป่ะ
ใช่1วัน
1วัน400,000 บาท
ใช่แค่ช่วงเช้าถึงบ่ายสองจบเลย
เช้าถึงบ่ายสอง
ใช่
แต่มันไม่ใช่โรงแรมด้วยนี่
ใช่เป็นสถานที่จัดงาน
เออน้องพิมพ์ลองเล่าหน่อย
ใช่
งานมันเป็นประมาณไหน
detail อะคือตอนแรกอะหาสถานที่ยากเหมือนกันเพราะว่าด้วยงบที่เราจำกัดมากๆแล้วจำนวนแขกตอนแรกเราไม่ได้มองว่าจะเยอะขนาดนี้
เออ จ้ะ อืม อืม
อือฮึ
ตอนนี้กี่ล้านคนละแขกกี่ล้านคนละ
ก็40โต๊ะก็โต๊ะละ 10 คน
40 กว่าล้านแล้ว โอเค
มันก็เยอะอยู่เหมือนกัน
สถานที่เท่าไหร่
สถานที่เริ่มต้นราคาสตาร์ตคือ210,000
เออ
บาท
อ่ะแล้วน้องไปเท่าไหร่ หมายถึงเราไม่ได้สตาร์ทแน่ๆแหละใช่ไหมน่าจะมีบวกบวกบวกไป
ใช่ สตาร์ทคือ210,000 บาท
เออ
ได้อาหารโต๊ะจีน10โต๊ะ
เออ เออ
ได้เบรกตอนเช้าได้พิธีการช่วงเช้าถึงบ่าย2
เออ
โมง
อา
หลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าเราจะมีโต๊ะจีนเพิ่ม
ครับ
เราจะต้อง add on เพิ่มจากค่าโต๊ะซึ่งโต๊ะหนึ่งตกประมาณ4,200
เออ โอเค
อืมเราได้มา 10โต๊ะเราต้องเพิ่มอีก30โต๊ะ 4,200คูณ30โต๊ะ
แต่ว่า เออ อ๋อคือเราไปซื้อเพิ่มเป็น30โต๊ะ30คูณ4,200 120,000
ใช่
เอาตีว่า130,000แล้วกันเท่ากับตอนเนี้ยสถานที่กับอาหารที่ต้องกินเลี้ยง40 โต๊ะเนี่ย
ใช่
แม่งปาไป300,000
300,000
330,000
ใช่ประมาณนั้น
340,000ตีว่า340,000
ใช่ ใช่
โอ้โฮนี่ยังไม่รวมหน้ารวมผม
ใช่ยังไม่รวม
รวมอะไรอีก
ชุด
เออ
เจ้าบ่าวสาวยังไม่รวมช่างแต่งหน้า
อา
ยังไม่รวมถ่าย Pre-wedding
โอเค
แล้วก็ยังไม่รวมแบบ การ์ด
เออ
ยังไม่รวมแบบPhoto booth ที่เราหามาเพิ่ม
โอเค
add on เพิ่มเรื่อยๆ
ซึ่งไอ้พวกนี้เท่าไรรวมๆแล้วเท่าไร
ใช่ ก็เกือบแสนอยู่เหมือนกัน
เกือบแสนเท่ากับว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ย
ใช่
ค่าใช้จ่ายที่เห็นกันแน่ๆแล้ว
ใช่ค่ะ
แบบ ยังไม่ได้จะสวมแหวนเลยนะ
ใช่ค่ะ
440,000
ประมาณนั้นเลย จุกๆเลย
อาโอ้โฮขนลุก ขนลุกไปทั้งตัวอื้อฮือกูเริ่มไม่อยากแต่งแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ยังไม่ทำอะไรมึง440,000แล้วเหรอ
ใช่ ทั้งๆที่แบบขนาดงานอะมันจะดูเหมือนเล็กมากๆดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันจะมี
440,000
detail ยิบย่อยเยอะมาก
เฮ้ยไม่เล็กนะเพราะว่าน้องก็440,000 40โต๊ะเปล่า
ใช่
400คนนะ
ใช่
400คนเลยเหรอ
ใช่ตอนแรกตกใจมากเพราะว่าตอนแรกอะคุยกันไว้แบบ20-30โต๊ะคงอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ญาติฝั่งหนูก็เยอะญาติฝั่งเจ้าบ่าวก็เยอะ
เดี๋ยว เออ อา อา อืมเนื่องจากวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวงานแต่ง
อา
เราจะมารีวิวว่า 440,000เนี่ยเอาพี่ตีว่า450,000แล้วกันจะได้ไม่งง 450,000 บาทที่น้องพิมพ์จะเอามาใช้ในการจัดงานเนี่ย น้องพิมพ์เอาเงินจากไหนวะ
เราเริ่มจากวางแผนกับตอนแรกอะเราไม่คิดว่าเราจะแต่งใหญ่
เออ เออ
แล้วเราก็คุยกันแบบคร่าวๆปีที่แล้ว
ครับ
ช่วงปีที่แล้วแม่พ่อเขาคุยกันว่าเออแต่งกันไหมได้แล้วอะไร
อืม ว่าแม่กับพ่อจะแต่งกัน
มเรามาแบบว่าคุยกับเราให้เราแบบว่าเฮ้ยแต่งได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราโทษที หมายถึงแม่ฝั่งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่ง่คุยกัน
ใช ไปกินข้าวกันแล้วก็แบบเออคบกันมานานแล้วจะยังไงดี
ต้องแต่งแล้ว
ใช่
ถึงเวลาแล้ว
ใช่
โอเค
พอคุยกันแล้วเราก็แบบยังชิลอยู่ยังไม่คิดอะไร
โอเค
จนวันหนึ่งเขาเดินมาบอกว่าเขามีฤกษ์แล้วนะ
อืม
เท่านั้นแหละเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเงินอยู่ไหนเรายังมองภาพไม่ออกเลย
อืม วันที่เขาบอกว่ามีฤกษ์จะแต่งงานเลยครับ
มี ใช่
วันไหนวันที่เท่าไรจำได้ไหม
อืมช่ว
อาช่วงก็ได้เออ
งมิถุนาปีที่แล้ว
ก็ปีหนึ่งเองนะ
ใช่
ถ้าอย่างตอนนี้เดือนพฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
ถอยไปก็1ปีกับอีก4เดือน
ประมาณนั้นมีเวลาเตรียมตัว 1ปี4เดือน
เออ 1ปี 4 เดือน เรารู้แล้วมีเวลา1ปี4เดือนในการเตรียมงานแต่ง
ใช่
แล้วไงต่อ
เริ่มจากการหาเลยว่าชุดแต่งงานพร้อมถ่าย
เออ
Pre-wedding
เดี๋ยวโทษนะแม่งมึงหาชุดก่อน
คือมันแบบ
อ๋อ
มันง่ายสุดณตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไร
อ๋อ ไม่แล้วเงินน่ะแล้วไม่มาดูเงินก่อนเหรอว่ามีเงิน
ก็คำนวณเลยว่าอันเนี้ยถ้าสมมุติว่าจะถ่าย
เออ
Pre แบบเนี้ย
เออ
แล้วพร้อมชุดเลยเท่าไร list รายการเลยว่าแบบเฮ้ยอะไรที่เราอยากได้บ้าง
เอาเป็นว่าอย่างแรกที่น้องทำคือน้องแม่งไป list ก่อน
list ก่อนเลยใช่
ว่าแม่งต้องทำอะไรยังไงกี่บาท
ใช่ค่ะ
พอ list มาปุ๊บไงต่อ
ทยอยทำโดยการรูดบัตร
ทยอยทำ นี่เหรอ MoneyJam มากูมาแล้ว
ใช่ ใช่
ใช้บัตรเครดิตอะเหรอ
ใช่ใช้บัตรเครดิต
อา ทยอยทำทีละส่วนไป
ใช่
ส่วนนี้จ่ายบัตรส่วนนี้จ่ายบัตรอา
ใช่ ใช่แล้วก็ค่อยๆผ่อนมัน
อา
มันก็จะค่อยๆเสร็จอันนี้จบปุ๊บหมดแล้วก็มาเริ่มใหม่หมดแล้วก็มาเริ่มใหม่ทำให้เราไม่หนักมาก
เพราะ มันเป็นปีเพราะมันเป็นปี
ใช่มันโชคดีตรงที่เราอะคุยกันเป็นปีมันเลยมีเวลาที่จะใช้
เออๆ เดี๋ยวขอ disclaimer ก่อน
ได้ค่ะ
สินสอดไม่เกี่ยว
สินสอดไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
อันนี้เงินน้อง2คน
ใช่อันนี้คือแค่จัดงานเลย
ถามแบบละลาบละล้วง
ได้
หารเท่ากันไหม
หารเท่าค่ะ
ก็คือ4มีฮึขึ้นมา
ใช่ค่ะ
420,000คือคนละ210,000
ใช่
หารเท่ากันเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือ วันนี้ฉันออกอันนี้แล้ว
ใช่
วันนี้เธอออกอันนี้บ้าง
ใช่ค่ะ
อาโอเคๆๆ
อืม ในส่วนของเรื่องจัดงานเราหารเท่าไม่นับสินสอด
แต่ถ้านับเป็นเดือนมันก็ เยอะอยู่นะสมมุติว่าถ้า14เพราะว่าน้องมีเวลา16เดือนพี่ตีว่า16เดือนเพราะปี4เดือนใช่ไหม
ใช่
ปี4เดือน หักไปสัก 3-4เดือนแรกก็ได้เพราะยังงงๆอยู่เหลือปีหนึ่ง420,000เท่ากับว่าน้อง2คนต้องจ่ายคนละ20,000ประมาณนั้นต่อเดือน
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือจ่ายหมดยัง
ตอนเนี้ยมันจะเหลือแค่ค่าโต๊ะวันงานที่จะไปรวบเดียวตอนนั้น
ก็หมายถึงว่าไอ้โต๊ะที่บวกเพิ่ม30โต๊ะเหรอ
ใช่เพราะส่วน
หรือว่าไอ้10โต๊ะแรกจ่ายไปแล้ว
มัดจำ อย่างเดียว
อ๋อ
ใช่ส่วนใหญ่อะมันจะมีมัดจำและจ่ายเต็ม
อืม ก็มัดจำไปก่อน
ใช่อะไรที่แบบมัดจำ
รอ รองานเสร็จจะจ่ายอีกก้อนหนึ่ง
อะไรประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นซองสำคัญมาก
ซองสำคัญมากใช่ค่ะ
ซองของคุณคืออนาคตของหนู
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
โดยเฉพาะ CEO นะคะ
กรุณา ครับผมโดยเฉพาะ CEO นะครับ
<chuckles>
กรุณาหยอดซองให้สมเหตุสมผล
อืม ใช่
กับการดื่มของท่านด้วยเอาไว้
ค่ะ รักน้องด้วยนะคะเอ็นดูน้องหน่อยค่ะ
ได้ครับผม เยี่ยมเลยพี่ว่า
ประมาณนั้นแหละ
ต่ำๆมี500ผู้พี่คนละ500ต่ำๆต้องมี
โอ้โฮ
โกรธ
ศูนย์อีกตัวหนึ่งศูนย์อีกตัวหนึ่งน่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะ 1000%ให้เลยศูนย์อีกตัวหนึ่ง
อาโอเคเดี๋ยวขอย้อนกลับไปตอนแรกก่อนน้องบอกว่าน้องทำทีละอย่าง
ใช่ค่ะ
เราทำอะไรก่อนอะ
เราเริ่มจากการ list ว่าโอเคช่างแต่งหน้ามัน
เออ
range ประมาณนี้เท่านี้
เอ อๆๆ
เราก็ค่อยๆเริ่มแล้วว่าโอเคอะไรที่มันสำคัญมากกว่า
ครับ เราจ่ายอะไรก่อน ก้อนแรกเลย
มัดจำสถานที่ก่อนเลย
กี่บาท
20,000 บาท
20,000เออ
ใช่
ก็ไม่หนักมาก
ใช่ค่ะเริ่มแรกก้อนแรกคือ20,000
เออๆ 20,000
บาท
เออ
แล้วโชคดีที่เขาให้รูดการ์ดได้แล้วผ่อนได้
ๆอา20,000ไปแล้ว
อา
อืม
แล้วก็พอก้อนที่2เป็นชุด
ชุด
ชุดพร้อมถ่าย Pre-wedding
อา
อือฮึ
อ๋อมันจะเป็นสตูที่มันให้เช่าชุดด้วยและถ่ายให้ด้วย
ก็ ใช่ค่ะ ใช่
อาเท่าไรๆ
20,000 กว่าบาทเหมือนกัน
20,000กว่าบาท
ใช่
รูดการ์ดไปอีก
ใช่
อาโอเคมีก้อนใหญ่ๆไหมที่ไม่ใช่แบบก้อนใหญ่กว่า20,000มีไหม
ยังไม่มีเพราะว่าเราทยอยทำทีละอย่างสมมุติว่า3เดือน6
อ๋อ
3 4เดือนแรก
เออ
เราทำก้อนนี้ไปแล้ว
เออ
เราเว้นไว้ก่อนใน4เดือนเราก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆ
เออ โอเค
พอมันหมดก้อนนี้ปุ๊บเราไปรูดเพิ่มอีก4เดือนหลังเราไปรูดเพิ่มโชคดีตรงที่เราอะมีเวลาเยอะมีเวลาเตรียมตัวเป็นปีมันเลยไม่ได้หนักขนาดนั้นค่ะ
อืม เฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากอันนี้ถือว่าเป็น key หลักเพราะว่า
ใช่
รู้ว่าจะแต่งเป็นปี
ใช่ค่ะ
ก็เลยค่อยๆทยอยทยอยทยอยทำทีละอย่างไปเรื่อย
ใช่ ใช่ค่ะเราไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มอะ
ๆเออๆ
พอเราแบบอันเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราได้แล้วเราชอบเจ้านี้แล้วเราจองไปก่อนเราทำไปก่อน
เออ เออเสียเงินไปก่อน
แล้ว ใช่เสียเงินไปก่อนรูดไปก่อน4 เดือนหน้าเราค่อยมาดูกันอีกว่าเฮ้ยเราไหวที่อันไหนต่อ
เออ มันจะได้ไม่หนักมาก
ใช่ค่ะ
อา
แล้วพอเราจ่ายกัน2คนค่าบัตรออกมามันไม่ได้เยอะมากมันคนละแบบ4,000
เออ เออ
3,000
ต่อเดือน
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยก็โอเคนะ
ใช่ค่ะมันเลยโชคดีตรงนี้
เออไม่แย่ไม่แย่เฮ้ยอันนี้
อืม
key นี้ดีอันนี้ใครแบบ take note ไปได้เลยนะว่าแบบ รู้ก่อนสักปีกว่า
ใช่กำลังดี
ปีครึ่งแล้วทำตั้งแต่ day one เลย คุณทำอะไรได้คุณทำไปก่อน
ใช่ค่ะ
ทำไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณก็จ่ายไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
จนถึงวันงานคุณก็ไม่ต้องมาปวดหัวแล้ว
ใช่ คุณก็จะเครียดแค่ว่าโอเค
เออ
ซองของงานจะพอกับค่าโต๊ะจีนไหม
นี่มึงพูดถึงคำว่ามึงพูดถึงซองรอบที่3อะนะ
<chuckles>
เฮ้ยก็มีอะไรบางอย่างพูดถึงซองรอบที่3แล้วอาโอเค
อา ใช่ เราก็จะไปลุ้นกันหน้างานอีกทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เจ็บตัวเยอะใช่ค่ะ
อา โอเค ตอนนี้เหลือกี่บาทที่ต้องจ่าย
เหลือแค่ส่วนของโต๊ะจีนค่ะ
เออกี่บาท
ประมาณ300,000
อุ๊ยแสดงว่าจริงๆก็จ่ายไป120,000
ใช่ค่ะ
อุ๊ยยังเหลือเยอะเลยนะ
ใช่
แล้วทำไงอะตอนนี้ทำไงลุ้นซองเหรอ
ลุ้น
อ๋อเดี๋ยวนะแผนของน้องคืออะไรลุ้นซองก่อน
ลุ้นด้วย อ่า ด้วยความที่คุยกับแม่แล้วแหละว่าเออ
เออ
ทางบ้านน่ะเรียกสินสอดไปถ้าสมมุติว่าเราคุยกันว่าเราจะแกะซองเพื่อจัดงานกันนะเราจะไม่ได้แบบ ซองแกะออกมาแล้วเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแม่ได้ในส่วนของสินสอดไปเพราะฉะนั้นถ้าแกะซองออกมาแล้วเงินมันไม่พออะแม่อยากช่วยเท่าไร แม่เราก็ support ถ้าซองไม่พอเดี๋ยวแม่ช่วย
อืม
support ในส่วนของเอาแบบสินสอดเขาเขาช่วย support เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขอทวนนิดนึงเพื่อความเข้าใจ
ค่ะ
คือตอนนี้น้องเหลือประมาณ300,000
ใช่
น้องลุ้นซองก่อน พี่พูดว่าซองเราที่เสียนะ
ใช่
น้องลุ้นซองก่อนป้าง
ใช่ค่ะ
สมมติพี่สมมติเล่นๆก่อนซองน้องเปิดมาเป็น100,000
อือฮึ ค่ะ
น้องก็จะเหลือ200,000
ใช่ค่ะ
คือเอาซองเนี่ยไปจ่ายค่างานแหละซึ่งเขาว่าให้ติดไว้ได้ใช่ไหม
ใช่
หมายถึงว่าตัวสถานที่อ่ะ
คือเราต้องจ่ายจบวันนั้นเลย
ฮะจริงเหรอ
ใช่
บ่ายสองปุ๊บจ่ายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมึงเมาชิบหายแล้วก็เรื่องนับซองเหรอ
ต้องเคลียร์เงิน <chuckles> เราต้องเคลียร์เงินกันวันนั้น <chuckles> ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โหถ้าเกิดว่าวันนั้นบ่ายสองงานจบ แกะซอง
เราต้อง ใช่เราต้องเคลียร์ค่าใช้จ่าย
รวมเงินสด
ใช่
จ่ายเข้าไปสมมติเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะพี่ตีว่า100,000
ใช่
เหลือ200,000สองแม่นี่แหละ ก็จะมา support อีก200,000
ใช่ค่ะใช่
แล้วถ้าแม่ไม่ support มีแผนอะไรไหม
ก็คงต้องรูดบัตรออก
รูดบัตรไป
เพราะว่ารูดได้
ก็มีบัตรเครดิตอีก
ใช่
ไอ้ที่นี่มันบัตรเครดิต for wedding เลยนี่หว่า
ใช่
all the way เลย
ใช่เราไม่ใช้บัตรเครดิตมาทั้งปีเพื่องานของเราโดยตรงเลย
เออดีดีแต่น้องพิมพ์ทำได้น้องพิมพ์เป็นคนมีวินัยไง
ใช่ ใช่เพราะว่าเราอะเคลียร์หมดเราคำนวณแล้วว่าจากที่เรารูดมาตั้งแต่เดือนตั้งแต่ปีกว่าๆหลังก่อนที่เราจะแต่งงานอะมันจะหมดภายในเดือนไหนแล้วบัตรเราจะโล่ง
เออ เออ
เป็นยอดเงินพอกับวงเงินที่จะใช้ในงานไหมซึ่งมันพออยู่แล้วเราคำนวณเราแบบเรา
อา อืม
manage มาแล้วว่าแบบถ้าแบบ เคสที่มันแย่มากๆแล้วเราต้องใช้บัตรรูดอะ เออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ พี่ว่าฉลาดมากเพราะว่าจริงๆอะ ถ้าดูทั้งก้อนใหญ่แม่งเยอะมาก
ใช่ค่ะ
420,000
ใช่ค่ะ
แต่ไอ้ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่น้องพิมพ์ทำคือน้องพิมพ์เคลียร์ยอดแค่120,000
ใช่ค่ะ
ไก่ฮุบกระปิดกระปอยไป
ใช่
มันเลยทำให้ยอดที่เราต้องปิดแต่ละเดือนมันก็ไม่ได้เยอะมันก็ 3,000 4,000 ไปเรื่อยๆมันเหลือ300,000ปุ๊บ
ถูก ถูก ต้องค่ะ
เหลือ300,000น้องลุ้นซอง
ใช่
ซึ่งซองมันก็น่าจะเยอะเหลือแหละอ่ะหายไปไม่รู้200,000มั้งสมมุติพี่เดาเพราะมัน400คนอ่ะ
ค่ะ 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 ใช่
400คนมันเยอะมากนะหายไป200,000เหลือ
แต่จะนับ 400คนเลยก็ไม่ได้เพราะว่าคนหนึ่งมาเป็นคู่เราอาจจะต้องแบบ400เหลือ200ไหมถ้าเขามา
เหลือสัก100,000 ไม่มาเป็นคู่ก็ต้องใส่คู่ไหมอะ
เขาเราก็ไม่รู้แขกไงเราก็ไม่รู้ไง
บ้ามันไม่มีใครไม่มีมารยาทขนาดนั้นหรอกมั้ง
เราก็จะแบบว่า เราก็ลด
กินข้าวสองกระเพาะอะ
เราก็แบบว่านิดหนึ่ง <laughs>
อ้าวเอามาปกอ่ะสมมติเราไปงานอันนี้พูดแบบมารยาทพื้นฐานนะอันนี้ไม่รู้ถามด้วย ปกติเราไปสมมติเราไปหนึ่งคนนะเรากินข้าวพันเราหยอด1,000อ่ะเราไปงานแต่งเรา1,000สมมติ ถ้าพาผัวพาเมียไปด้วยอ่ะ มันจะ1,000เหมือนเดิมเหรออันนี้พี่ถามไม่ใช่ไม่รู้
ไม่ถ้าเป็นเราเราอะเราไม่
เป็นไหมล่ะ ฮะ เฮ้ยอันนี้เสียงเข้าปะเสียงเข้านะ อ๋อคือมันมีคนที่มันหยอด1,000หรอแต่มาสองคนนะ กินสองกระเพาะนะ อิ่มทั้งคู่แต่หยอดคนเดียว เย็ดเข้
คือมัน
มาตรฐาน
คือมันแบบคือมันไม่รู้เว้ยว่าแบบเขาอะมีความคิดแบบไหนเออเราไม่รู้ว่าแบบ
เออ
ใครเป็นยังไงเพื่อนเราเป็นยังไงหรือว่าแบบ
เออเออเออ
ญาติผู้ใหญ่ที่เขาแบบโตมากๆแล้วเขามองว่าแค่นี้พอแล้วจริงๆแบบสังคมวัยรุ่นหนูอะเพื่อนหนูอาจจะใส่ซองเยอะกว่าญาติผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะ
เอางี้ลำบากไหมหมายถึงว่าขั้นตอนในการทำมาถึงตรงเนี้ยลำบากไหมรู้สึกแบบหรือว่า ก็
ตอนแรกเลยอะคิดว่ามันลำบากมากๆเพราะเรายังไม่รู้
เครียดเครียด
ต้องเริ่มใช่เรายังไม่ต้องรู้ยังไงเพราะว่าเราไม่มีตังค์ตอนนั้นเรา
เครียด เออ
แบบ เชี่ยจะเอาเงินจากไหนเป็นแสนมาจัดวะเออมันยากพอเราเริ่มแบบลองอะไรไปสักอันหนึ่งสองอัน
เออ ก็ได้นี่หว่า
เริ่มเริ่มมัน
เออ
ก็ดูกูก็ไปได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วบางอย่างเราทำเองได้เราไม่ได้จ้างเขาอย่างการ์ดเนี่ยพิมก็ออกแบบเองทำเอง Canva ง่ายๆ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ลดแล้วไม่ต้องเสียแล้วก็เสียแค่ค่าพิมพ์ซองมันก็ไม่กี่บาท
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ทำได้เองเราก็พยายามทำเอง
อืม
อืม
เออเยี่ยมอะเอาเป็นว่าพี่ว่าได้อะไรเยอะก็คือ การแต่งงานอายุ30อันนี้พูดถึงเคสคนจะแต่งงานก่อนนะเออก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวขนาดนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่า มันก็ไม่ต้องไปพึ่งเงินถุงเงินถังเงินก้อนมันก็มีวิธีในการระบาย
ใช่ ใช่
ค่าใช้จ่ายเป็นเดือนๆเป็นweekly อะไรงี้ได้แล้วก็ใช้บัตรเครดิตในการ ทำให้ค่าใช้จ่ายมันเบาลงแต่มันก็ต้องมีวินัย
ลดลง ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็ต้องแบบระหว่างนั้นก็ต้อง
ต้องไม่เร่งรีบด้วยเราแบบเราต้องแบบถ้าเราชัวร์แล้วว่าเราจะแต่งจริงๆกับคนเนี้ย
เออ อืม
เราวางแผนไปเลย
อืม
มัน save เรามากที่สุดใช่เพราะถ้าแบบสมมุติเราไม่วางแผนเราบอกว่าเราจะแต่งอีก3เดือนข้างหน้าแต่งคุณจะหาเงินจากไหนอะถูกไหมคะ
อันนี้เหมือนกำลังด่าพี่อยู่นะ
มันยาก ไม่พี่แต่งปีหน้าพี่มีเวลา <chuckles> พี่มีเวลา
<chuckles> พี่เหลือแค่8 เดือนเอง ยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลย
โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดู
แต่พี่ต้องใช้เงินก้อน
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูสำหรับใครที่อยากได้ ทริคดีๆก็ลองมาดูคลิปนี้ละกันพี่ว่าเออน่าสนใจมากคนอายุน้องพิมพ์30ใช่ไหม
30พอดีเลย
ปีนี้30แล้วก็
ใช่ค่ะ
รายได้รวมกับแฟนพี่ว่าน่าจะประมาณ60,000ป่ะ
ประมาณ
สมมุติรวมกับแฟนนะ
ใช่ค่ะ
เออก็ประมาณนี้แต่ว่าจัดงานในสเกล400คนได้
ใช่
แล้วก็ตัวเองก็โอเคด้วยได้พิธีครบได้พรีเวดดิ้งได้ชุดได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออพี่ว่าดีก็
เออ
key message ก็คือ ผ่อนไปจ่ายทีละอย่างวางแผนยาวๆจ่ายทีละอย่างไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ชุดพรีเวดดิ้งนั่นนู่นนี่แล้วก็ไป
ใช่ค่ะ
สุดท้ายไปลุ้นซอง
ใช่
ยังไงซองก็สำคัญแหละเอาว่าจริงๆคืออย่าแบบโลกสวยเลยซองก็สำคัญก็ลุ้นซองหักซองนั่นแหละปุ๊บ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่
หลังงานก็มีแผน A แผน B ว่าจะจ่ายแบบไหน
ใช่ค่ะใช่
โอเค
support ตัวเองนิดหนึ่ง
ได้เลยโอเคน้องพิมพ์วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับยินดีที่ได้มาร่วมรายการกันเดี๋ยวถ้าจะมีลูกเมื่อไหร่จะมีสัก
ค่ะขอบคุณค่ะ
EP หนึ่ง
อืม
ทำไงถึงจะมีลูกนี่จะมีลูกเลยปะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่มึงคุยกันเดี๋ยวมึงก็มี
เลย
โอเคนะพี่วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ในรายการ Money Jam วันนี้นะครับสำหรับวีน่าเป็นยังไงนะครับ มาติดตามชมกันตอนต่อไปได้เลยนะครับกับ Money Jam นะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ก๊อฟไปไหนพี่ พี่กำลังจะหนีหนี้แต่ถ้าใครยังหนีหนี้ไม่ได้ มาที่ช่อง Money Jam รายการคนหนีหนี้ทุกวันพุธ9โมงครึ่งอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดอะไรก็ได้ แล้วก็มาดู EP ใหม่ด้วยกันนะจ๊ะ ไปก่อนนะ หนีหนี้ก่อน